ประธานปปช.จะนำเรื่องคุณสมบัติของนายภักดี โพธิศิริเข้าหารือในที่ประชุมใหญ่วันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้หลังจากที่ทีมกฎหมายพรรคเพื่อไทยยื่นหนังสือให้ตรวจสอบค่ะ นายปานเทพกล้านรงค์รานประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ได้กล่าวถึงกรณีนายสรพงษ์ โตวิจักษณ์ชัยกุลสมาชิกพรรคเพื่อไทยให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายภักดี โพธิศิริกรรมการปปช.ว่าได้รับทราบแล้วและเรื่องเกิดมานานมีการฟ้องร้องเป็นคดีความในชั้นศาลและจบหมดทุกอย่างแล้วอย่างไรก็ตามต้องนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมเพื่อพิจารณาและเปิดโอกาสให้นายภักดีเป็นผู้ชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนายปานเทพย้ำนะคะว่าหากนายภักดีขาดคุณสมบัติจริงก็ไม่น่าจะทำให้เรื่องที่ชี้มูลไปแล้วเป็นโมฆะเพราะไม่น่าจะมีผลย้อนหลังถ้าหากเป็นเช่นนั้นก็จะยุ่งกันไปใหญ่ทั้งนี้เวลาดำเนินการจะเป็นมติของกรรมการปปช.ทั้ง เก้า คนไม่ใช่เพียงแค่กรรมการคนใดคนหนึ่งส่วนเรื่องแนวทางการปฏิรูปประเทศนายปานเทพให้ความเห็นว่าช่วงนี้มีการเสนอความคิดเห็นมากมายแต่ปฏิรูปในสิ่งที่ทำไม่ได้จะมีปัญหาดังนั้นก่อนปฏิรูปควรสอบถามผู้ที่เข้าปฏิบัติหรือองค์กรนั้นๆด้วยเช่นจะปฏิรูปปปช.ต้องถามกันก่อนจะได้ทำงานสอดคล้องกับการปฏิรูปส่วนที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติเสนอให้ปฏิรูปองค์กรยุติธรรมทั้งหมดนั้นอยากให้ยึดหลักสำคัญที่สุดคือองค์กรตรวจสอบต้องเป็นอิสระปราศจากการแทรกแซงจากฝ่ายบริหารเพื่อให้เกิดความถูกต้องและเที่ยงตรง